ครับผมโรโบค็อปไล่โกยิมครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
เกินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้วันกว่านะเรานี่ไปซ้อมอยู่พีเคกี่วันได้เราที่ซ้อมมา
สองสามอาทิตย์
สองสามอาทิตย์เราเป็นมวยยังไง
ไม่สอง
คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
เลย
เห็นคลิปเห็นคลิปกันไหมยังไงแบบไหน เราได้เปรียบอะไรเพราะเขานี้ที่ว่า
ยังไม่รู้ครับว่า
ยังไม่รู้เดี๋ยวไปวัดมวยทีนะอ่ะพอเช้าอ่าน้ำรูปร่างเนื้อตัวเป็นไง ยังไม่เห็นเขานะ ซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์
อ่ะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบแปด สี่
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แต่คะแนนซันเดย์
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
อ่ะวันนี้ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเอา
ครับฝาก นี่เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย
เต็มที่
กับเต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณมากสวัสดีน้องชายครับผมไป
ครับครับ
เป็นไงเคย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 ชกเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ เห็นคิดว่าเราได้เปรียบอะไรครับวันนี้อ่ะรูปร่างเนื้อตัวเห็นไหม
เปรียบน้ำหนักครับ
น้ำหนักใช่ไหมน้ำหนักนี่เคยชกไหม
ก็สูงครับ
วันนี้เขาต่อให้ปอนด์เลย
ครับ
อ่าเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าเก้าหกสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสาม
ของเรานี่พื้นเพเป็นมวยยังไง
ครบเครื่องครับ
ไอ้โรโบค็อปน่าจะเป็นมวยเข่าหรือมั้งใช่ไหมล่าสุดเราชกไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้นผลงาน
ชนะ
จะตั้งแต่กลับมาชนะมากี่ไฟต์แล้ว
ไปหนึ่ง
ไฟต์หนึ่งนะล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้ก็ร้อยยี่สิบเหมือนเดิมอ่าเราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเมื่อเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
ห้าเก้าหกสิบ ปอนด์หนึ่งครับ
สบายสบายอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์คนจังหวัด
ฝากเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับผมจังหวัดสกลนคร ชกเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมาก โชคดีน้องใจ